สวัสดีครับ ผมนายภราดร บุญถนอม ชั้น ม.6/13 เลขที่ 23 วันนี้จะมานำเสนองานครั้งที่ 3 เรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับประชากร ในทางประชากรศาสตร์มีทฤษฎีที่กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงประชากรอยู่หลายทฤษฎีด้วยกัน โดยเฉพาะทฤษฎีในระยะแรกแรกนั้น นักปรัชญาและทางเศรษฐศาสตร์เป็นผู้ตั้งขึ้น โดยอาศัยจากการเปลี่ยนแปลงประชากรของประเทศต่างๆ ในยุโรปเป็นพื้นฐาน และนำมาเข้ากับแนวคิดทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ เพื่อช่วยอธิบายถึงสาเหตุต่างๆ ที่ทำให้จำนวนประชากรเปลี่ยนแปลงทฤษฎีต่างๆ เหล่านี้ได้แสดงถึงความแตกต่างของแนวความคิดของผู้ตั้งทฤษฎี รวมทั้งข้อดีและข้อจำกัดต่างๆ เพราะทฤษฎีแต่ละทฤษฎีอาศัยข้อมูลพื้นฐานและแนวคิดอยู่ในวงจำกัดในช่วงระยะเวลาที่ผู้ตั้งทฤษฎีนั้นๆ ยังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นบางทฤษฎีจึงเป็นจริงสำหรับการเปลี่ยนแปลงประชากรของประเทศนั้น และบางทฤษฎีก็อธิบายคลุมเครือทฤษฎีประชากรที่เกิดขึ้นในระยะหลัง คือทศวรรษที่ 20 มีทั้งทฤษฎีที่สนับสนุนและโต้แย้งทฤษฎีเก่าๆ โดยใช้ข้อเท็จจริงและใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย บรรดาทฤษฎีประชากรต่างๆ ที่ควรทราบ พอจะสรุปสาระสำคัญได้ดังต่อไปนี้ 1. ลัทธิพาณิชยนิยม เป็นลัทธิที่เกิดขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 17 และ 18 โดยพิจารณาประชากรในแง่ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ การเมืองและการทหารรวมทั้งเน้นประโยชน์ที่ได้จากการมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นมาก ว่าเป็นการเพิ่มบุคคลที่อยู่ในวัยทำงาน วัยแรงงาน ซึ่งจะทำให้ค่าจ้างแรงงานถูก พวกนี้จึงส่งเสริมให้มีการสมรส และถ้ามีประชากรเพิ่มขึ้นมากเกินไปก็จะแก้ไขปัญหานั้นด้วยการส่งประชากรไปอยู่ยังประเทศอาณานิคม ลัทธิสิทธินี้ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพประชากร 2. ทฤษฎีทางประชากรของมัลธัส มัลธัสผู้ตั้งทฤษฎีนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักบวชชาวอังกฤษ มัลธัสอาศัยข้อมูลจากการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและข้อมูลการเพิ่มประชากรของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นพื้นฐานประกอบแนวความคิดในการตั้งทฤษฎีนี้ จากแนวความคิดของมัลธัสที่พิมพ์ไว้ในหนังสือ ตั้งแต่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายพอจะสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ 2. ความรู้สึกในเพศตรงข้ามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 3. ประชากรขึ้นอยู่กับเครื่องยังชีพ และประชากรจะเพิ่มขึ้นเมื่อเครื่องยังชีพเพิ่มมากขึ้น ยกเว้นจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาคลุมเครือ มาควบคุม มัลธัสเสนอว่าสิ่งที่ควบคุมได้แก่ข้อห้ามทางศีลธรรมและความเสื่อมและความยากแค้น 4. การเพิ่มประชากรไม่ได้สมดุลกับการเพิ่มของอาหารและเครื่องยังชีพ กล่าวคือ การเพิ่มประชากรจะเพิ่มทวีในอัตราเรขาคณิต ส่วนการเพิ่มของอาหารและเครื่องยังชีพจะเพิ่มเป็น2เท่าในทุกๆช่วงเวลา 25 ปี จุดอ่อนที่สำคัญของทฤษฎีของมัลธัส การคำนวณของมัลธัสอาจผิดพลาดได้และมัลธัสไม่ได้นำข้อมูลย้ายถิ่นมาพิจารณา 2. การคำนวณเกี่ยวกับการเพิ่มของอาหารและเครื่องยังชีพนั้นมัลธัสมิได้คำนึงถึงความก้าวหน้าของด้านวิชาการและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งสามารถเพิ่มผลผลิตได้ 3. ข้อมูลด้านเศรษฐกิจและการเพิ่มประชากรที่มัลธัสนำมาเป็นพื้นฐานนั้นเป็นของสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นจึงไม่อาจจะนำมาเป็นรูปแบบของประเทศต่างๆ